และนอกจากนั้นนะครับ อาจจะได้เพิ่มเติมกฎหมายหมิ่นศาสนาเพิ่มขึ้นมาอีก เพราะว่ามีพรรคมุสลิมที่เขาจ่อไว้ครั้งที่แล้วแล้ว ว่าจะเอากฎหมายหมิ่นศาสนาเข้าสภาแล้วเข้าไปแล้วด้วย ตอนนี้เรื่องคาไว้อยู่ครับ และแน่นอนครับ ตอนนี้เป็นรัฐบาลแล้ว เลยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าปล่อยไว้แล้วได้เป็นรัฐบาลเนี่ยครับกฎหมายนี้ต้องถูกหยิบเข้ามาใหม่ แล้วไม่มีสสพุทธมาโต้เถียงเลย แลนสไลด์ครับกฎหมายหมิ่นศาสนาออกมาใครได้ประโยชน์ใครได้ประโยชน์ถ้ามีกฎหมายหมิ่นศาสนาออกมาใครได้ประโยชน์สูงสุด เราถามว่าในคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยแปลมาเป็นแบบเนี้ย ว่าฆ่าคนที่ไม่นับถืออัลเลาะห์ได้ตัดคอได้ ฟันคอให้ขาดได้ตัดแขนได้ตัดขาได้ จับขึงพืช จับไปเป็นเฉลยยึดทรัพย์เขาได้อีก แล้วถ้าเกิดคนไทยพูดไปพูดเรื่องนี้ความจริงที่อยู่ในคัมภีร์อัลกุรอาน อย่างนี้ถือว่าหมิ่นศาสนาใช่ไหมติดคุกไหม อ่าแล้วถ้าติดคุกแล้วใครจะกล้าพูด ต่อไปใครจะกล้าพูดเพราะฉะนั้นเข้าทางใครครับ แลนสไลด์ข้างซ้ายมีเจ้าของกิจการนะครับเอ่อสาครวัฒนา นะครับเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับที่ถูกกรรมการการอิสลามฟ้องเรื่องเกี่ยวกับฮาลาลเชื่อไหมครับของในโกดังถูกยึดมาเป็นพันกว่าลัง หลายแสนบาท แล้วก็มาคุยกับกรรมการการอิสลามด้านหลัง ด้านหลังไปตาฮาลาล กรรมการการอิสลามคนนั้นพูดกับเจ้าของกิจการว่าอะไร เนี่ย คุณจะทำอย่างเงี้ยเท่ากับเป็นการดูถูกอิสลามนะรู้ไหมว่าฮาลาลเนี่ยมันยิ่งใหญ่แค่ไหนอ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณทำความผิดอยู่ อ่า คุณจะต้องเสียค่าปรับ นี่เลยเอาเครื่องคิดเลขคำนวณ คุณจะต้องเสียค่าปรับเจ็ดสิบล้านบาทไอ้ตอนแรกเกือบหนึ่งร้อยล้านบาทด้วย เพราะว่า ฮาลาลเนี่ยยิ่งใหญ่มากศักดิ์สิทธิ์มากคุณกำลังหมิ่นหมิ่นหมิ่นอิสลามเพราะฉะนั้นเรียกค่าปรับเกือบหนึ่งร้อยล้านบาท ผู้ประกอบการไทย อึ้งกิมกี่เลย ตลอด โรงงานที่ตัวเองที่ปู่ย่าตายายสร้างขึ้นมาโรงงานน้ำปลามายังไม่เคยมีเงินสด ถึงเจ็ดสิบล้านบาท น้ำพักน้ำแรงในการสร้างโรงงานมาต่อมาจนถึงรุ่นพ่อมาถึงรุ่นลูก พอรุ่นลูกมาทำตาฮาลาลไว้ตอนปีสี่หนึ่งสี่สองเพราะกระแสให้ทำฮาลาลเสร็จ พอมันมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เพิ่มขึ้นมา ไอ้เรื่องที่ว่ามีอยู่ยุคหนึ่งประมาณสี่ สี่เจ็ดสี่แปดที่ว่าไอ้เติมแคลเซียมเข้าไปอ่ะนะครับสมัยพระเทพท่านจะเน้นเพิ่มตรงนี้เข้ามาก็เลยปรึกษาอย.อย.บอกเออเติมได้ไม่ต้องเปลี่ยนตาอย.ไม่ต้องไปเปลี่ยนเลขอ่ะพอปรึกษากรรมการปรึกษาที่ปรึกษาฮาลาลบอกเอาไม่เป็นไรในเมื่ออย.ไม่ต้องให้เปลี่ยนก็ไม่ต้องเปลี่ยน แต่พอไม่เปลี่ยน เสียตาฮาลาลไปอยู่แล้ว อยู่ๆวันดีคืนดีกรรมการเอ่อเอ่อที่ปรึกษาฮาลาลมาบอกว่า ผู้ประกอบการไทยรายนี้ ทำผิด จะต้องเสียค่าปรับ เอาตำรวจอิสลามไปจับไปยึดของในโกดังเป็นพัน เป็นพันลัง ผู้ประกอบการไทยจะต้องไปคุยที่ กรรมการการอิสลาม ใหญ่โตเลยคุณทำผิด ฮาลาลยิ่งใหญ่มากเพราะฉะนั้น คุณจะต้องชดใช้ หนึ่งร้อยล้านบาท เกือบหนึ่งร้อยล้านบาทคนไทยพุทธครับ ถ้าเป็นคุณโดน คุณมาติดตาฮาลาลแล้วคุณโดนเรียกค่าไถ่เกือบหนึ่งร้อยล้านบาทคุณจะรู้สึกยังไง